ครับก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2566 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา นะครับ 25 นาทีนะครับ วันนี้ฝนได้ตกลงมาแล้วนะครับตามภาพนะครับเล่าสู่กันฟังครับนี่ก็เป็นวันที่2นะครับติดต่อกันนะครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับจากบ้านกับผมเอง นะครับ สดชื่นครับ ดูฟ้าฝนตกแบบนี้ บ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับ ตกเหมือนกันหรือเปล่า นะ แน่นอนครับ ฝนตกครั้งนี้ความดีใจเกิดขึ้นให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีนะครับที่ได้ทำการไถหว่านแล้วก็ได้ปั่นข้าวไปแล้ว นะครับ อย่างน้อยเกษตรกรที่ผมอยู่ทางที่ผมอยู่นี่ก็คงดีใจนะครับแล้วทางพี่น้องเป็นยังไงบ้าง บางพื้นที่ก็ตกบ้างไม่ตกบ้าง นะครับบางพื้นที่ก็ตกกันทุกวันเลย แน่นอนนะครับมันเป็นกับธรรมชาติเนาะ ก็ มีความสุขดีนะครับกับธรรมชาติอันงดงามนะครับตามภาพ ฝนได้ตกลงมา โอเคครับสวัสดีครับ